สวัสดีค่ะ เพจ How to Excel by Natcha นะคะ วันนี้นะคะจะเป็น How to ในเรื่องของการ freeze แถวหรือ Column เอาไว้นะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการล็อกแถวและล็อก Column เพื่อให้เวลาที่เราเลื่อนเมาส์นะคะ แล้วเรายังเห็นหัวตารางหรือหัว Column อยู่ มาดูที่ตัวอย่างกันเลยนะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เป็นรายการสรุปยอดขายรายวัน แยกเป็นสาขา แล้วก็มีลูกค้ารหัสสินค้านะคะ อย่างในเคสตัวอย่างนะคะ ข้อมูลก็จะมีจำนวนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราเลื่อนเมาส์ลงมาค่ะ แล้วหัวตารางจะหายไปละทำให้เราอาจจะไม่รู้ว่าแต่ละช่องมันความหมายมันคืออะไร คราวนี้เราอยากจะตรึงตัวหัว Column เอาไว้อะค่ะ เราก็สามารถใช้วิธีการ freeze column ได้ โดยให้เราไปที่เซลล์ที่ถัดจากหัว Column ที่เราต้องการ freeze ไว้นะคะ เราจะ freeze ข้อมูลที่แถวที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเลือกเซลล์ที่อยู่ถัดลงมา ก็คือเซลล์ เอ สอง จากนั้นให้ไปที่ Ribbon View นะคะ แล้วมาที่ Freeze pane นะคะ ตัวนี้นะคะ พอคลิกเข้าไปค่ะ ให้เลือกตัวแรกค่ะ Freeze pane มันก็จะมีเส้นขึ้นมาให้เราเห็นว่าเรามีการตรึงหัว Column ไว้ เราลองเลื่อนเมาส์ดูค่ะ มันก็จะเลื่อนข้อมูลลงมาโดยที่หัวแถวยังคงอยู่ให้เราเห็นนะคะ มาดูที่ row นะคะ row มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ กลับมาที่หัวตารางนะคะ แล้วถ้าเราต้องการเอาตัว Freeze pane นี้ออกนะคะ เราก็ไปที่เดิมเลยค่ะ จากตอนแรกที่เป็น Freeze pane นะคะ มันก็จะให้เราเลือกเป็น unfreeze นะคะ แล้วก็คลิกไปค่ะ เส้นหัวตารางที่เรา freeze ไว้เมื่อเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะหายไปละ เวลาเราเลื่อนปุ๊บหัวมันก็จะกลับมาเป็นแบบเดิม ก็คือไม่มีการ freeze หัวเอาไว้ หรือเราสามารถเลือกอีกตัวหนึ่งได้นะคะ ตัว Freeze pane ตัวนี้จะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการ freeze ที่ top row ไหม top row ก็คือหัวแถว อย่างเคสนี้ที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ มันก็คือหัวแถว เราก็มาเลือกตัวนี้ได้เลย ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเมื่อกี้ ก็คือเราจะ freeze ที่หัวแถวแถวแรกนะคะ แล้วเราก็เลื่อนข้อมูลดูมัน มันก็จะไล่ข้อมูลไปเรื่อยๆ โดยที่หัวแถวยังคง freeze อยู่ ต่อมานะคะ มันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น freeze first column นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการตรึงแนว Column อย่างเคสนี้ Column แรกมันคือสาขา ถ้าเราต้องการ freeze ที่ Column ซ้ายไว้ไม่ให้มันเลื่อนนะคะ เราก็กดตัวนี้ได้เหมือนกัน freeze first column นะคะ Column แรกมันก็จะถูก freeze ไว้นะคะ เราลองเลื่อนข้อมูลไปทางด้านขวาดูค่ะ มันก็เลื่อนไปเรื่อยๆ โดยที่หัวคอลัมน์ยังถูกตรึงอยู่ที่เดิม ต่อมาถ้าเราอยากยึดทั้งหัวตารางที่เป็นแถวและยึดทั้งคอลัมน์ สมมุติเราต้องการ freeze ไว้ที่ตัว Column A แล้วก็แถวที่หนึ่งด้วย ให้เรามาที่ บี สอง นะคะ แล้วเรากดที่เดิมค่ะ Freeze pane นะคะ กดตัวแรกค่ะ มันก็จะมีเส้นขึ้นมาละ ว่าส่วนที่เราต้องการให้มันอยู่กับที่นะคะ ก็คือหัวแถวกับหัวคอลัมน์ เราลองเลื่อนดูนะคะ เราเลื่อนไปขวา ถ้าเราเลื่อนไปขวานะคะ คอลัมน์มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าเราเลื่อนลง หัวตารางมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ค่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการล็อกหัวตารางแบบง่ายๆนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ